พื้นที่ของตำบลด่านทับตะโกเป็นพื้นที่ที่สูงครับน้ำจากธรรมชาติเนี่ยพอเดือนธันวาหรือว่ามกราเนี่ยน้ำก็จะแห้งหมดตามสระตามฝายก็จะแห้งทำให้เกษตรกรไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรก่อนที่เราจะได้รับการสนับสนุนระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังซะส่วนใหญ่ครับหลังจากที่เราได้รับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรมาเนี่ยครับทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเพราะเราได้ทำเกษตรทั้งปีครับพอเราได้น้ำบาดาลมานี่เราก็ทำให้เรากล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะทำในกลุ่มของเกษตรกรที่ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพืชหลากหลายชนิดครับบางบ้านก็ปลูกถั่วฝักยาวบางบ้านก็ปลูกถั่วพูบางบ้านก็ปลูกพริกบางบ้านก็ปลูกคะน้าปลูกหอมแบ่งบางบ้านก็ปลูกข้าวโพด ทำให้เกษตรกรคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ไม่ต้องไปหางานที่อื่นทำครับ
ก็หลักๆก็อาชีพก็คือทำต้นหอมแบ่ง แต่เดิมเนี่ยพื้นที่นี่มีปัญหาคือน้ำมันไม่พอในการทำแปลงใหญ่ ตอนนี้ได้น้ำจากโครงการนี้ก็เลยทำให้ทำได้มากขึ้น พอมีน้ำมากขึ้นก็ขยายพื้นที่ออกไป ก็ผลก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะก็พอน้ำสมบูรณ์พืชมันก็ สวยอย่างที่เห็นเนี่ย ก็ขอขอบคุณกรมน้ำบาดาลนะครับที่มาเพิ่มโอกาสให้เกษตรกร เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตร น้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรครับ